อันนี้ก็จะใส่เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับเนี่ย
Okay.
เดี๋ยว
นะครับ
ไม่ชอบกินกับมือ อืม
สวัสดีครับ ผมอ้ำ KSM
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ผมกับแม่จะมาตำกล้วยอะไรนะแม่
กล้วยตานี
ถ้าภาษาเขมรก็เรียกเจกเรือบครับ
ครับ
ก็ไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะครับ เมนูนี้ ก็มาเริ่มทำกันเลยครับแม่
Okay.
นะครับ ใส่พริกครับ
ใส่กล้วยค่ะ
ตามด้วยกระเทียมครับ อันนี้ก็เป็นเมนู บ้านๆนะครับ แต่ว่าอร่อยครับ หากินยากครับ เพราะว่ากล้วยมัน
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยโต
หายากมากครับ
มันเริ่มแก่นิด
นะครับ เนื้อของกล้วยมันก็จะมีเม็ดดำๆอยู่ข้างในนะครับ
ตัดเป็นแว่นๆก็ได้ค่ะ ถ้าใส่อันนี้ก่อนก็ตำไม่ได้ค่ะกระเด็นเข้าตา
อันนี้
มาเฟืองมีแต่น้ำ
บางคนก็ตำใส่มะนาวนะแม่นะ นี่ครับ ผมก็ไปเก็บมะเขือคืนมาครับเนี่ย จะใส่มะเขือคืนด้วยนะครับ ให้มันหอมๆ
นี่ก็ใส่เปลือกเปลือก ใส่เปลือกมัน
อันนี้ก็จะเพิ่มอรรถรสในการเคี้ยวนะครับนี่ กลิ่นก็หอมด้วยครับ เล่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
พี่โอก็มาหยิบกล้องเล่นนะครับทุกคน
มาสับ มะเฟืองใส่ค่ะ
อันนี้ก็จะใส่เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับเนี่ย ได้แล้วมา
ขนม
ลักษณะคิดนะ
นะใช่ไหม
เพราะว่าทำไมอ่ะทำไม ก่อนทำไม
ครับก็เริ่มปรุงรสกันเลยครับผงชูรสครับ
ใส่หมดเลย ไปรูดของก็ผงชูรสหมด
น้ำตาลครับ อีกบ่แม่
แค่นี้ก่อน
ดูครับเนื้อมันครับ
ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย
อือหือ ทีเด็ดครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นปลาร้าพื้นบ้านนะครับเนี่ย
ทำได้ไงมีสักเล่น
โอ้เบ๊ะละละห้องละ
ดีเฮ้ยดีเฮ้ย
เขียวพอแล้ว
แม่ อืม เข้มข้นแล้ว
ดิเออแซงโจ๊กให้
ตักใส่ภาชนะเลยครับ
จะดิลงเตียสัน
ใส่ดี
ให้
สิ
เอาดา นะครับเสร็จแล้วครับ ก็จะกินคู่กับใบมะละกอนะครับ เข้ากันครับ ก็มาเริ่มกินกันเลยครับ
มาจ้ะ เยอะแยะเลย
Okay.
นะครับ
แม่ชอบกินกับมือนะ อืม ใส่มะเฟือง อร่อยค่ะ
รสชาติก็ จะออกฝาดฝาด เข้มข้นเผ็ดๆนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆครับ
ทำไม่ให้มันฝาด หวานหวานหน่อย หวานเปรี้ยวๆหน่อย กินกับใบกล้วยค่ะ
ใบกล้วย
ละหอง
ใบมะละกอ
ใบมะละกอ มากิน ทุกคนค่ะ กิน ตำกล้วยตานีค่ะ กินกับมือเลยค่ะอร่อย ก็จะกินข้าวด้วย
เหมาะกับการทานเล่นนะครับเนี่ย
ทานกับข้าวก็ได้ค่ะ ทานได้ ใส่มะเขือคืนก็จะกัดดังเปาะเปาะค่ะ
มันจะหอมนะแม่
หอม มะเขือคืนสุกๆนี่ ใส่กับส้มตำก็อร่อยค่ะ
ก็น้ำหน่อยอูด
ปลาร้าก็จะอยู่เป็นท่อนเลย อืม ตำกล้วยตานีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ เมนูนี้เนี่ยไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะครับ
มัน
ไม่รู้กี่ปีครับจำไม่ได้
มันออกลูกก็ไม่มีเม็ดมันรีบค่ะ
ดูตัวได้เลย
ต้องเอามะเขือ นี่ค่ะมะเขือ อืม ฉีกปลาร้าไหม
เวลา เคี้ยวกับมะเขืออร่อยนะ
Okay.
มันจะหอมหอมกรอบกรอบ
ถ้าตำกล้วยตานีแล้วต้องกินกับนี่ค่ะ ใบมะละกอพับ อืมจังนั้นจังนั้น ระวังกลางด้วยเด้อลูก ต่ำกว่าจะละ พอดีก็กลางมันหลุด อยู่ตามเนื้อ
กำลังหิวเลยนะครับนี่
ไม่กินข้าวด้วยป่ะ แม่นะกินได้ทุกอย่างตำอะไรก็กินกับข้าวหมดนะ
เวลากัดดูเนื้อปลาร้าหอมหอมครับ
อืม
ใส่เต็มช้อนไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเคี้ยวยากครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ
คนสมัยโบราณคนแก่รุ่นแต่ก่อน พากิน ตำกล้วยตานีแล้วต้องกินกับใบมะละกอ
Okay.
เข้ากันจริงๆ ใบมะละกอเอามาทั้ง ใบหนึ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวจะกินแบบจริงจังแล้วครับ ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
แม่จริงแม่จริงจังตลอดเลยแม่ สวัสดีค่ะ